สวัสดีค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Hana Fancies นะคะ ก็เราอยากจะบอกว่า TU Vlog หายไปแบบนานมาก วันนี้เราก็กลับมาแล้วกับการโชว์สภาพวิถีชีวิตของเด็กนักเรียนเตรียมอุดมในช่วงของม.6 เทอม 1 นะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าโดดเรียนกันเยอะไหมยังตั้งใจเรียนในห้องไหมอะไรแบบนี้ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเหล่านี้ผ่านใน vlog ของเราค่ะ ก็อย่างแรกก็คือเรื่องของม.6 เทอม 1 เนาะมันเป็นช่วงที่แบบว่าหลายคนก็ไม่ค่อยได้เรียนกันมากแล้ว เพราะว่าก็ต้องเตรียมเอนทรานอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันไม่ใช่ว่าแบบโรงเรียนไม่สอนนะโรงเรียนเขาก็สอนดี แต่ว่าการที่ถ้าเราจะเรียนที่โรงเรียนอย่างเดียวอะค่ะมันจะไม่ทัน เพราะว่าเราจะเหลือเวลาแค่ตอนม.6 เทอม 2 เนาะที่จะมาอ่านทบทวนตั้งแต่ม.4 เทอม 1 ใหม่ ซึ่งแบบยังไงมันก็ไม่ทันแน่ๆ เด็กเตรียมส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะแบบว่าใช้เวลาในช่วงม.6 ทั้งหมดในการค่อยๆ ทบทวนบทเรียนทำโจทย์ตะลุยโจทย์อะไรกันตั้งแต่เทอมแรก ก็เลยอาจจะให้ภาพพจน์กับคนอื่นเหมือนกับว่าเราโดดเรียนบ่อยเราไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนตอนม.6 แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ยัง attend class อยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคลาสไหนที่เรารู้เยอะแล้ว เราก็อาจจะหาวิชาเดิมที่แบบว่าใกล้ๆกันอะไรอย่างนี้มาอ่านเพิ่มเติมด้วยไปพลางๆอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่แบบว่าเราติดแอปที่ชื่อว่า Word Up มากๆเลย ก็คือมันเป็นแอปที่แบบว่าหลายคนถามเข้ามาเนาะว่าเราฝึกภาษาอังกฤษยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขอถือโอกาสตอบตรงนี้เลยว่า อันนี้เป็นแอปที่เราใช้ค่ะ มันจะเหมือนกับว่าช่วยเราทบทวนในรูปแบบของ space repetition ทำให้เราจำศัพท์ต่างๆ ได้ดีมากขึ้น อันนี้ไม่ได้สปอนนะทุกคน แต่ว่าเราแนะนำจริงๆ มันเป็นแอปที่แบบว่าเราชอบมากๆเลยค่ะ ก็ต่อมาเราก็เข้าเรื่องกันวันนี้เราจะพาไปเจาะชีวิตช่วงของม.6 เทอม 1 แต่เราจะบอกว่าเราไม่ได้จะพาไปเจาะแบบ 1 วันชัดเจน แต่ว่าเราเหมือนจะว่าจะรวมรูปภาพหรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทอมเทอมนี้ทั้งหมด กิจกรรมงานโรงเรียนอะไรไว้ในคลิปคลิปเดียวให้หมดเลยนะคะ ก็อย่างแรกที่สุดก็คือเรื่องของการเข้าเรียนในตอนเช้าม.6 นี่ก็คือจะเข้าเรียนสายกว่าห้องของคนอื่นเยอะมากๆม.4 ม.5 อย่างเงี้ยค่ะ เขามาแบบเข้าแถวตรงเวลามาเคารพธงชาติกันเต็มเนาะม.6 เวลาเคารพธงชาติก็แบบวันแรกๆก็มาประมาณ 40 คน ต่อมาอาทิตย์ที่ 2 อาทิตย์ที่ 3 ก็ร่อยหรอลงไป ตอนจบเทอม 1 ก็คือเหลือประมาณ 3 คนค่ะทุกคน ก็อะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีวิชาที่เช็คชื่อจริงจังตอนเช้า ซึ่งเราก็จะต้องแบกสังขารมา อย่างเช่นอย่างห้องเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอเป็นสุขศึกษาเนาะนัดแบบเช้าตรู่ไก่โหมาก สภาพเด็กม.6 อย่างเราที่นอนดึกตื่นสายหรือว่ายังไม่ได้นอนนะคะ ก็จะต้องแบกความเป็นซอมบี้นี้มาเรียน แต่ว่าก็คือโชคดีว่าสุขะห้องเรามันไม่ได้เนื้อหาหนักขนาดนั้นม.6 มันไม่ได้มีภาคทฤษฎีการปฏิบัติอะไรที่ชัดเจนเหมือนจากใน vlog ม.5 ที่เราเคยทำให้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือซอมบี้อย่างเราก็จะสามารถ survive ไปได้อีก1ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับตอนเช้าเนาะเราจะรู้สึกว่าเราค่อนข้างล้าเพราะว่าเราเตรียมทั้ง เอ็นรอบ1แล้วก็รอบ3พร้อมกันอย่างเงี้ยตอนกลางคืนก็คือเพราะว่าเราติดมือถือตอนเย็นเนาะตอนกลางคืนก็คือเราจะยิงยาวอ่านหนังสือถึงประมาณแบบตี 3อะไรอย่างนี้เลยทุกคนซึ่งมัน toxic มากแต่ว่าอันนี้ก็คือช่วงแรกที่เรายังจัดสรรเวลาไม่ถูกอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นตอนเช้าก็คือเราจะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีวิญญาณมากมาถึงโรงเรียนก็คือสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือพวกแบบติววิชาง่ายๆอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอย่างในรูปที่เห็นก็คือเรากำลังเตรียม BMAT อยู่อย่างที่บอกก็คือเรื่องของรอบหนึ่งเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็คืออันนี้เราก็กำลังเตรียมเขียนพวก essay ซึ่งเป็น task ที่ 3 ของข้อสอบ BMAT เนาะแสดงทัศนะออกมาเป็นเรียงความเกี่ยวกับเคลมต่างๆ ข้อความต่างๆ อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือตุยมากทุกคนมันเป็นงานแรกของเราด้วยในรูป ก็หลายคนก็เลยอาจจะงงว่า เอ้ยแล้วเขายังเก็บเกรดกันไหมเทอมนี้ม.6 เทอม1อะไรอย่างนี้แล้วก็จะบอกว่าแล้วแต่คนเลยจริงๆนะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเรายังเก็บเกรดอยู่โดยเฉพาะพวกกลางภาคหรือว่า summative อะไรอย่างนี้เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าจะได้เผื่อว่า final มีเรื่องเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะเราจะได้เทได้ เพราะว่าช่วง sum อย่างเงี้ยหรือว่าช่วงสอบย่อย formative มันจะยังเหมือนมีเวลาอยู่บ้าง แต่ว่าช่วงของ final เทอม1มันจะไปตรงกับช่วงของสอบความถนัดแพทย์พอดีอะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะเทช่วงนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เราจะแบบไม่ค่อยได้เรียนแล้ว เพราะงั้นก็ควรจะเก็บคะแนนช่วงของ sum ให้ดี แล้วก็จะเลยแบบ ตั้งใจเรียนหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนหลายคนก็stick กับหลักการนี้เหมือนกับเรา ก็อย่างที่เห็นในรูปก็คือเรากำลังพยายามทำสรุปเรื่องของ endocrine เนาะเพื่อที่จะสอบ ซึ่งในรูปก็คือทำเช้าสอบบ่ายนะคะ ทุกคนปังไม่ไหวปังมากๆ จากที่ได้ยินเราพูดไปเนาะหลายคนก็คงคิดว่า oh my god ม.6 ชีวิตดูแบบว่าหนักหน่วงมากทำทุกอย่างวันต่อวันไฟลนก้น แต่เราก็อยากจะบอกว่ามันก็ยังมีmoment แบบว่าน่ารักน่ารักหรือว่า moment แบบที่ให้เรา enjoy ได้พักบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลายคนเวลาที่แบบว่ามีกิจกรรมโรงเรียนที่เขาให้พักบางคนก็เลยจะหยุดหรือว่ามาสายไปเลย แต่ว่าเราอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะมาเก็บบรรยากาศครั้งสุดท้ายในโรงเรียน เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมาเราโดนโควิดน็อกไปตลอดเลย ไม่เคยได้มาร่วมกิจกรรมโรงเรียน ปีนี้เป็นปีแรกก็เลยแบบว่าจะมาเก็บบรรยากาศ enjoy เป็นครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็อย่างในรูปอันนี้เป็นการประกวดร้องเพลงของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศเนาะซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบว่าน่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจมากสำหรับเรา เพราะว่าเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ที่โรงเรียนเก่าของเรามาก่อนเลย มันก็ดูแบบปังดีอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าใครสนใจมาโรงเรียนเตรียมอยากเข้าร่วมก็ลองดูได้นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของม.6 สายวิทย์คณิตจะมีเรื่องที่แตกต่างจากม.5 แล้วก็ม.4 อยู่นิดนึง ซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเล่าเหมือนกัน ก็คือก่อนหน้านี้ม.4 กับม.5 ใช่ไหมวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานมันจะไม่มีคาบที่แท้จริงอยู่ในตารางสอนของเรา แต่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเราต้องศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็ไปสอบเลยนะคะ แบบว่าลุยลงสงคราม แต่ว่าสำหรับม.6 เนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานมันจะแตกต่างกับฟิสิกส์เคมีชีวะไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่าเป็นเรื่องของโลก โลกกายภาพ ดาราศาสตร์อะไรพวกนี้ก็เลยจะต้องมีคาบเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งคาบเป็นคาบวิทยาศาสตร์พื้นฐานค่ะ ซึ่งวิชานี้ก็จะเน้นการจำแบบจำแหลกลานแหลกลานมากๆ ส่วนเกรดนักเรียนนะคะ ก็คือกราฟแบบว่า Normal distribution อย่างแท้จริง แบบว่าระฆังตะโกนมากๆทุกคน มันเป็นวิชาที่แบบทุกคนระเนระนาดเพราะว่ามันเป็นวิชาจำที่ออกมาตอนม.6 แล้วมันก็จริงๆก็คือไม่ได้ใช้ entrance อะไรขนาดนั้นหลายคนก็เลยแบบเทหนักมาก แต่ว่าตัวเนื้อหามันสนุกมากเลยนะทุกคน มันจะเรียนเรื่องของแบบกายภาพโลก การดูดาวอะไรต่างๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันสนุกมาก น่าเสียดายที่แบบว่าเรามาเจอวิชานี้ตอนม.6 เนอะก็เลยแบบไม่ค่อยได้โฟกัสให้กับมันขนาดนั้น ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าสนุกดีเราชอบมากๆเลย สำหรับเรื่องของมื้ออาหารอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเพิ่งเลิกจากโควิดมากลับมา onsite ช่วงแรกๆ เพราะงั้นเราก็เลยแบบตอนแรกเรากลัวเนาะ เราก็เลยเอาข้าวกล่องมาเองมากินที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ทำได้นะทุกคน เราก็เห็นเพื่อนอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าในตึกเราหรือว่ารุ่นน้องหรือใครอย่างเงี้ยเขาก็เอาข้าวกล่องมากินเองก็มีเหมือนกัน ซึ่งมันก็โอเคแล้วก็แบบว่า แต่ว่าช่วงหลังๆเนาะเราก็กลับไปกินที่โรงอาหารโรงเรียนเหมือนกัน เพราะว่าเราขี้เกียจแบกข้าวกล่องไปกลับจากที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของม.6 สายวิทย์เนาะซึ่งก็คือมันคือวิชาเคมีนั่นเองค่ะ มันเป็นวิชาคู่ปรับคู่แค้นของเราแบบสุดๆเลยทุกคน แต่ว่าม.6 อย่างเงี้ยเรา enjoy กับเคมีมากถึงแม้คะแนนของเราจะแบบว่าระเนระนาดแบบเละเทะเนาะแต่ว่าคือมันมีแลบเคมีเยอะมาก ซึ่งเราขอเรียกแลบนี้ว่าแบบเป็นแลบสเมิร์ฟเลยก็ว่าได้ก็คือแบบว่า 6 เทอมหนึ่งเราจะได้แบบว่าสารเคมีกรดเบสมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ indicator ปริมาณแบบมหาศาลหลากหลาย แล้วก็เราก็จะมาทำแบบ pipette burette อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบเปลี่ยนสีสาร คือแบบสนุกมากทุกคน คือบางครั้งเราก็ไม่รู้นะว่าผสมอะไร เพราะบางทีเราก็ลืมตวงลืมอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าดีมากๆ แล้วก็สามารถเอาไปใส่พอร์ตได้ด้วยว่าแบบเรามีประสบการณ์การทำแลบอะไรอย่างนี้ สนุกมากทุกคนแบบว่าสุดๆ นี่คือไฮไลท์หนึ่งอันของม.6 ที่แบบเราจะจำไปตลอดกาลแบบตลอดกาลจริงๆ แต่ว่าพูดถึงเรื่องปังของ เคมีแล้วเนาะความหรรษาอะไรอย่างงี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้อสอบด้วย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการสอบเคมี formative ของเรานะคะ ซึ่งก็จะไปสอบที่โรงอาหารเล็กเป็นโรงอาหารของตึก 80 ของโรงเรียน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนอื่นอย่างเงี้ยเวลาสอบย่อยเขามีพาไปสอบที่โรงอาหารไหมแต่ว่าของเราอ่ะบางทีเขาก็อยากให้แบบทุกห้องสอบพร้อมกัน ก็จะเป็นการนัดพิเศษให้มาสอบที่โรงอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของม.6 เนาะก็คือวิชาลีลาศทุกคนแบบว่าลีลาศเลยการเข้าจังหวะเต้นลีลาศเนาะก็แบบว่า เรียกว่าอะไรดีมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆทุกคน เพราะว่านอกจากการที่เราจะต้องเรียนจังหวะวอลจังหวะ begin แล้วก็จังหวะชาชาชาแล้ว ถ้าสมมุติว่าใครได้เรียนลีลาศในช่วงของเทอมต้นเนาะมาแล้วแต่ห้องบางห้องก็อาจจะได้เรียนแบดก่อน แต่ว่าใครได้เรียนลีลาศในช่วงเทอมต้น มันจะมีการจัดลีลาศนิทัศน์ ซึ่งมันจะเป็นงานเหมือนกับว่าจัดประกวดลีลาศทุกคนเหมือนออกมาจากหนังวนิดาพวกนั้นเลย คือเราก็จะแบบว่าเรียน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 เสร็จแล้วก็จับคู่แต่ละห้องส่งออกมาแข่งขันกันว่าแบบใครจะเต้นปังที่สุดอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีการจัดเหมือนเป็นแนวงานเลี้ยงอะไรอย่างนี้ด้วย สนุกมากเลย ซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะทำเป็นอีกคลิปนึงแยกออกมาให้ ก็เพราะฉะนั้นก็รอกันด้วยนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของเลขอะไรอย่างนี้ของม.6 เนาะก็จะเป็นพวกความน่าจะเป็นในช่วง 6 เทอม 1 เราจะบอกว่ามันง่ายกว่าตอนม.5 กับม.4 มาก เนื้อหามันเน้นเป็นพวกแนว soft skill ไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้น เพราะงั้นก็อาจจะเทๆหน่อยก็ได้ แล้วก็แบบอีกหนึ่งอันที่เรารู้สึกขอบคุณมากๆก็คือครูเลขของเราเขาอัดคลิปย้อนให้ทุกวัน แล้วก็แบบก่อนสอบเราสามารถมาดูทบทวนได้ เพราะงั้นวิชาเลขในคลาสเราก็จะสามารถเอาเวลาไปใช้ทำอย่างอื่นได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้คือเราขอบคุณแบบขอบคุณสุดๆเลย ต่อมาก็คือแบบชีวิตหลังเลิกเรียนของม.6 เนาะก็คือหลายครั้งอย่างเงี้ยตอนม.5 ม.4 มันจะมีการเลิกเรียนที่แบบว่าตรงเวลาทุกวันเนาะประมาณแบบว่า3 โมงกว่า4 โมงก็เลิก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 ทุกวันจนถึงพฤหัสแล้วก็ศุกร์เป็นรอดอเนาะแต่ว่าของม.6 อย่างเงี้ยแต่ละวันมันจะเลิกไม่ค่อยตรงกันเพราะงั้นชีวิตของเราก็จะมึนๆไปเรื่อย สำหรับส่วนใหญ่เนาะเราก็จะเดินไปสยามไม่ก็มาบุญครองเพื่อที่จะไปเรียนพิเศษต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็มันจะมีเหมือนกับว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะไม่เคยพูดในเรื่องของ vlog อื่นที่ผ่านมามาก่อน ก็คือเรื่องของฝนตกหนัก แล้วก็เรื่องของพายุ ซึ่งก็ตรงกับช่วงในคลิปมากๆเลย ก็คือช่วงประมาณเดือนแบบเดือน7เดือน8เนาะก็คือโรงเรียนเตรียมจะเป็นเหมือนกับว่าร่องมรสุมที่น่ากลัวมากๆทุกคน ต่อให้ทุกคนจะมีร่มมีเสื้อกันฝน มีรองเท้าบูทอะไรก็ตาม ทุกคนก็จะยังเปียกอยู่ดี เพราะว่าเหมือนเราอยู่ในป่าดงดิบโรงเรียนเตรียมเป็นโรงเรียนที่ต้นไม้เยอะมากเลย เพราะงั้นไม่ว่าเราจะเดินยังไง มันก็จะต้องมีลมที่พัดน้ำเข้ามาใส่เราได้ตลอดกาลแบบว่า can't help it ทุกคนต้องเปียกค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหมือนกับว่า moment ที่แสดงความเป็นเตรียมอุดมออกมาได้เนาะก็ไม่มีอะไรอันนี้ขำๆไม่ต้อง take serious นะทุกคน
โอ้ยฝนจะตกแล้วทุกคนดูท้องฟ้า เอาจริงๆมันตกแล้วแหละ มันตกปล่อยๆ แล้วคือก็เพิ่งหายหวัด ไม่ได้หายหวัด ก็ยังเป็นหวัดอยู่ แล้วก็จะมาเดินตากฝนเพราะว่า ไม่มีมือหยิบร่ม จะบ้าตาย
อย่างอันนี้เนาะก็ถ้าวันไหนฝนตกหนักเราก็จะแบบว่าเละเทะประมาณนี้ไปถึงสยามก็จะหนาวหนาวหน่อย แต่ว่าถ้าวันไหนอากาศดีหรือว่าร้อนเราก็จะแบบว่าเดินได้ชิลขึ้นไม่ต้องแบกร่มแบกของให้พะรุงพะรังเป็นบ้าหอบฟางแล้วก็เราก็สามารถไปเรียนได้อย่างเต็มที่ ส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าม.6 อ่ะมันเลิกเรียนเร็วกว่าคนอื่นอย่างเช่นบางวันอย่างเงี้ยบ่าย 2บ่ายโมงกว่าก็เลิกแล้วเพราะงั้นการเรียนพิเศษของเราส่วนใหญ่ก็ที่แบบเป็นเรียนเทปเนาะก็คือได้สามารถเริ่มเร็วกว่าปกติเพราะงั้นก็จะเลิกเร็วบางทีเราก็จะกลับบ้านตั้งแต่แบบเกือบเกือบ5 โมง5 โมงนิดๆก็ได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่าถ้าวันไหนเราแบบขยันมากเป็นบ้าอะไรอย่างงี้เนาะเราก็จะเรียนเย็นๆได้เหมือนกันอะไรแบบนี้ ถ้าแบบว่าถามว่าม.6 เทอม 1เป็นช่วงชีวิตที่เครียดไหมแล้วก็ขอบอกว่ามันก็เครียดในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะทำให้เราไม่ไหวหรือว่าร้องไห้ทุกวันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอย่างที่เราบอกไปก็คือชีวิตของแต่ละคนมันก็ต่างกันด้วย อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของเรา ซึ่งเราเป็นคนที่เตรียมเอนทานทั้งรอบ1แล้วก็รอบ3เพราะงั้นเหมือนกับว่า workload มันก็จะหนักกว่าคนทั่วไป แล้วก็เลยรู้สึกเครียดเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะแบบว่านึกออกไหมมันต้องแบบโฟกัสหลายวิชาอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มันก็จะมีอาการ burnout กับ การแบบ adjust ตัวเองเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆหลังจากที่กลับมาจากม.5 ที่เรียนออนไลน์ตลอดอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหนื่อยบ้างมันก็จะทำให้รู้สึกเครียดได้แต่เราว่าโดยรวมทางด้านของวิชาการความกดดัน expectation ของคุณครูในด้านการส่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันก็ไม่ได้แบบหนักหน่วงหรือว่า demanding จนเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนตอนแรกเราบอกไปเนาะว่าเรานอนดึกตลอดเรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะมันเป็นที่ตัวเราเองติดมือถือมากกว่าบอกว่าแบบพอเรารู้ตัวว่าเราติดมือถือเราเลิกเล่นมือถือเลิกดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมานอนให้ตรงเวลาได้เพราะงั้นเราคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ถ้าทุกคนแบบว่ามีความสามารถในการจัดสรรเวลาของตัวเองให้ดีนะคะ ก็จบไปแล้วกับvlog เตรียมอุดมสำหรับม.6 ซึ่งเราก็เพิ่งทำแล้วเราก็รู้สึกแปลกมากๆกับการมานั่งพากย์แบบนี้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำ vlog มานานมากแล้ว แล้วก็วิดีโอต่างๆ เหล่านี้แล้วก็ถ่ายจาก real time ตอนช่วงนั้นเลย เพราะงั้นบางทีแบบบางครั้งเราก็อาจจะลืมความรู้สึกความทรงจำหรือว่า message ที่อยากจะสื่อออกมาจากคลิปนั้นๆไปแล้วบ้าง แต่ว่าแล้วก็พยายามถ่ายทอดทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปม.6 ของเราเนาะวันนี้เราพูดค่อนข้างแบบว่าใส่ energy เยอะมากเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเหมือนกัน แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปอื่นๆต่อมาตามที่เราสัญญาไว้เลย เพราะงั้นก็รอติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย